จิตที่มันฝึกดีแล้วนะรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจแล้วเนี่ย มันแยกตัวเองออกไป จากขันธ์มันพราก นะในพระไตรปิฎกใช้คำว่ามันพรากออกจากขันธ์นะ อย่างพระอรหันต์เนี่ย ท่านยังมีกำลังอยู่นะท่านก็เจริญสติปัฏฐาน พวกเราเจริญสติปัฏฐานนะเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญานะ แต่พระอรหันต์เนี่ยท่านก็เจริญสติปัฏฐานอยู่นะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยประโยคที่ว่าจิตพรากออกจากขันธ์ ไปดูใน มหาสติปัฏฐานสูตรนะ ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ย ไม่ได้ทำไปเพื่อความมีสติหรือเพื่อความมีปัญญา แต่ทำเป็นเครื่องอยู่แล้วจิตมันพรากจากขันธ์ จิตมันพรากจากขันธ์นะขันธ์มันก็เสื่อมไป แต่ไอ้จิตที่พรากจากขันธ์แล้วมันไม่ได้เสื่อมตามไปด้วย อย่างจิตดวงนั้นน่ะไม่กลับมาโง่ ไม่กลับมาเห็น ว่าขันธ์ห้าเป็นของดีของวิเศษจิตที่มันพรากออกไปแล้วนะมันไม่เห็นหรอก นะถึงสมองจะฝ่อไปหมดแล้วนะแต่จิตดวงนี้ ก็จะไม่เข้ามาเกาะขันธ์ไม่เข้ามายึดขันธ์อีกแล้วเพราะจิตนั้นพรากจากขันธ์นะ แต่ขันธ์เสื่อมไหมขันธ์เสื่อมแน่นอนนะ ยังไงก็เสื่อม ค่อยๆฝึกนะ เรียนตัวเอง มีศีลโดยเบื้องต้น นะก็ต้องตั้งใจงดเว้นบาปอกุศลห้าข้อนั่นแหละ ต่อมาก็ค่อยฝึกสติตัวเองว่องไวขึ้นนะกิเลสเกิดปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยไม่ผิดศีลหรอก อันนี้เราจะมีศีลที่ชั้นสูงขึ้นมานะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วจิตไม่กระเพื่อมหวั่นไหวนะเรียกอินทรียสังวรศีลนะ ศีลก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ จนสุดท้ายกลายเป็นศีลที่พระอริยะเจ้าทั้งหลายชมเชยเป็นศีลที่ไม่ต้องรักษา สติมันรักษาศีลเองสมาธิ ปัญญานะรักษาศีลเอง